ควบ,บผมมืออ้อว่าต้องย่านอนมันครบนะกำเอาเลยอ๊บอ๊บมันครบนั่ๆครับอ๋ออ๋ออ๋อผาไปเลาะหน้าเลาะหน้าเด้อเหลาะเด้อเออมื่อนี้ผพาไปไปหาปูจกปูอยู่ตามถุงหน้าเอานี่แหละถุงหน้าตึ๊บๆนี่แหละเข้าไปเดี๋ยวพาไปไปโลดไป บ่ได้โอ้ยโอยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยโอ้ยนี่นุ่งโตแล้วนะสองนะเห็นที่เบอร์ตัวหนึ่งไปลยลับนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อืมนี่มีนูดเฉ็บๆแล้วมัสวยนี่ยดูที่นาเลยนะบันโอ้ยโอ๊ยโอย

mà lọ hồng mương này lọ hồng mương hên pu ở đây sọc chắp pu đây chắp pu bên nam lọ hồng mương bên nam mình vừng nay phan sọc pu mà bố <laughs> <laughs> mì là đi, lọ hơn bay hên ít bà mẹ này bằng si chi thế này Wei, wei, hendak Pasal tak? Ah, pu, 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 macam, oi, oi, tok, tok, tok tuk, โอ้ยคิดเป็นเห็นหนูกลัวไม่ได้ไนตี้นี่น้ำมนักกินนี่แหละนี่ยได้แล้วบะโอ้อะไรซ้ำพบยาขึ้นนลยเด่นเห็นกัอยู่แบบบันบานจังได้จิตใจมวย เมื่อไหร่ก็ภูมิใจที่ได้ปูนนว่าไงเดี่ยวปูปูขบปูมืออ้าเจ็บเจ็บสุดเลย <c oughs> มีวิธีมีวิธีได้บอ่าที่จะเอามาให้มันบ่ให้มันกัดสบายเลยนะกับปูเ่าต้องยานว่ามันครบนะกำเอาเลย อบอ๊บมันครบน่นี่กูอ๋ออออ๋มันครบกับมิเตอนี่จับแบ้นี่บายนี่นี่ตองหยานมันมันทีครบนะมันครบกมิเตไฮเก็บห้อยวกกลงไหนมาถ้าักลองกีกินเป็นแบบจีนะฮะเสบๆเกบเสยบชย ดูเลยดูได้ยังไงยอังมันยังมาใส่ปะเนี่ยไม่รู้อ๋ออุ้ยบักได้สามตัวนี้นะอุ้ยอุ้ยทิกตมันหรอนี่อุอ้ยบ้ามันแล่นออก่ะแล่นเข้าไปติ้ไปฟูฟูไม่เจอเลยแหละเดี๋ยวนี้ก็อยู่ อยู่ในเค้กเพิ่มก็มีกิอยู่แต่มันไม่กูอยู่โตมันอยู่โตโตปูอยู่มันอยู่จานนี้นะนี่มันอยู่กินเกี๊ยงไม่กินกู้ไอ่อยู่เลย มาวิธีได้นี่้าก็ดยวิธีให้มันขึ้นมาก่อนดีเจ้าหัูใหญ่ก่อนฮะ <laughs>

มาเด้อพี่น,น้องเด ER, ้อมือ้อนี้จะพามากินตะป,ปูปิ้งปูแซ่บๆครับตะหอยในแบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละเก็บอยู่ได้ตามคลองตามบึงเฮานี่แหละมาเด้อบ่เด้อเข้าม,าเ,า,มา,เาเข้ามานี่เข้ามาเตรียมพร้อมมาพร้อมสุดมือมืมอม <laughs> chập chạp nhỏ ơi thấy กินกับดอหอยแซ่บสุดดมหยัด <laughs> ขากันดิอขึ้นมาแซ่บขักัยวะ ว่ะเขบมเ้ในว้ <c oughs> <c oughs> นนี่ก็มีแต่นท้แหละจับแฉบเนอ้อพ <c oughs> ีน,น,น่องเน้อกินธรรมชาตินี่จับแฉบเนอ้อย <c oughs> บาย